ค่ะก็เพอาะเดี๋ยวเม,เมื่อเมช้านะคะก็มีการทาบุญทาบุญถวายเพลไปแล้วพา,พาไปแล้วทาบุญให้คุณพ่อแล้วนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าพระราชบบพิธีพระราชทานเพลก็จะมีการอ่านประวัติผู้วายชนนะคะแล้วก็อ่านสนึกในพระมหารการุณาทิคุณนะคะจากทางวังนะคะเพราะว่า คุณพ่อเป็นศิลปินแห่งชาติก็จะได้รับราชานคอจากทางในวังนะคะแล้วก็จะมีวง,วง,ว,งวงดนตรีจากหลานๆน,นะคะมาเล่นให้สามเพลงค่ะนะคะ,นะคะแล้วก็ต่อจากนั้นก็สมเด็จพระเทพนะคะจะเสด็จเวลาประมาณ5้าโมงครึ่งใช่ค่ะมาพระราชทานเกลิง อย่างเพลงที่หลังเตลมาเล่นมีเพลงอะไรบ้างมีความหมายสำคัญไหมก็มีความหมายค่ะเพราะว่าช่วยกันเลือกนะคะก็จะมีความหมายอย่างเพลงแรกเลยก็เดี๋ยวน้องริวว่าชิลวิทจะมาลองให้ค่ะชื่อเพลงสวยงามเสมอเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องหลังมาค่ะใช่ค่ะแล้วก็เพลงที่สองจะเป็นเพลงของพี่บอยกกศิยพงศ์ช um> ่วงเวลาดีๆ ค่ะแล้วก็เพลงที่สามจะเป็นเพลงทุกนาทีที่สวยงามของน้องนนทนนท์ใช่ค่ะก็จะเป็นเพลงที่มีความหมายที่เป็นความสุพันระหว่างให้เรานึกถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ท่านไปไปในที่ที่สงบคพบภูมิที่ด,ดีใช่ค่ะหลังจากนี้นะคะมีเพื่องเก็บปีติแล้วก็เรื่องอะไรต่ญญางๆที่เราเตรียมไว้นก้แล้วก็ไหน <c oughs> ก็วันท uh ี่27นะคะคือพรุ่งนี้เช้าจะมีมาเก็บอัฐิที่ที่นี่นะคะเวลา7จ็ดโมงเช้าแล้วก็จะเดินทางไปสัตหีบกันเลยไปลอยอังคารเพื่อที่สัตหีบทางทัพเรือสัตหีบใช่ค่ะเรื่องที่ขอนั้นี้วองมีขอน้องเลยอ่ะสร้างวิถีพันให้คุณอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ถึงไหนขึ้นหน้าถึงไหนแล้วหรือว่าวิถีพันยังดันก่อน อเยรื่องที่พิพิธภัณฑ์นี่ก้ดก็ตอนนี้เก็บรวบรวมของคุณพ่อมาหมดแล้วนะครับแล้วก็กําลังเตรียมตัดมุมสวยๆให้คุณพ่ออยู่ใช่ครับเพราะว่ามันต้องรวบรวมเพราะว่าบางอย่างเป็นของเก่าค่อนข้างเยอะนะครับก็คิดว่าอีกไม่นานครับก็ถ้าเสร็จเราก็จะแจ้งไปนะครับครับผมอย่าจสถานที่เียวคเราเรียกได้ยังที่บ้านครับที่บ้านเลยใช่ เดียวอาจจะได้ครับได้ได้ได้แน่แต่ว่าเดียอาจจะประกาศบอกทางทีอาไปนะครับครับผมก็เป็นแล้วะนะจนถึงนตอนนี้ความระลึกเมือ่อถึงคุณพ่อค่ะเป็นยังไงบ้างอ๋อก็ยังนมกถึงตลอดครับก็บางทีก่อนนอนก็หรือว่าทำาวลาพี่พี่คนชอบทําบูดูชอบปฏิบัติทาทำบญอะไรกเจะดเพื่อถึงตลอดกนะ็นึกถึงตลอดเวลาคนระับทำดี หน่ๆเมื่อไหนก็ก็ถึงมีฝันถึงหรือคุณพ่อมีแบบมีมาหามีอะไรบ้างมีมาหาไหมอ๋ะออันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวก็คือวันที่เจ็ดก็เหมือนได้กลิ่นเขามาที่ห้องมีเป็นกลิ่นตัวเป็นกลิ่นเขาเลยนะ,ะ<ม>แล้วก็เออเหมือนเหมือนฟิลฟิลคือพี่อาจจะแบบเป็นความเชื่อส่วนต<ม>ัวอันนี้อาจจะแบบว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่เ<ม>ขาอยู่ที่บ้าน เนียะแล้วก็แต่ความรู้สึกความรู้สึกตอนนี้เหมือนเขาจะไปแบบไปสู่ภพภูมิที่ดีที่ดีกว่าแล้วในตอนนี้ะอย่างแกก็สำหรับพี่เนี่ยคุณพ่อไม่ได้มาเลยค่ะไม่ได้มาเลยแต่ว่าแต่ความรู้สึกพี่มีความรู้สึกว่าเอออยากให้เขาอยากให้คุณพ่อไปสบายไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่อยากให้ไม่อยากให้เป็นห่วง ก็อยากให้ให้เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วก็คือหน้าที่ของลูก,ลกหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วอะ่ะก็คือเราทําบุญให้ท่านสม่ําเสมอเพื่อให้ท่านได้แบบมีมีบุญตรงนี้ที่จะตันท่านขึ้นไปสู่สวรรค์น,นะคะสู่สัมรารยพกใช่ค่ะมีโปรเจกอะไรที่จะทำอให้คุณพอ่ออาจจะเป็นโปรเจกตพิเศษไหมยอะยเง้ยเพราะผลงานที่ผ่านมาก็เยอะมากๆเลย โปรเจกต์พิเศษมีไหมพี่ปุ้ยโปรเจกต์ของคุณพ่อมีแต่ใหญ่ๆนะเลยครับเพราะว่าต้องมีบัตเจ็ตสูงมากเหมือนกันที่ทำบัตรทำโปรเจกต์ของพ่อได้แต่ว่าก็ทราบมาว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะสา,านฝันคุณพ่อต่อแน่นอนครับครับผมขอความคุณพ่อหน่อยที่ทุกคนก็ยังเรียนรู้พิถีพิถันอยู่ในเรื่อง กอ็อยากขอบคุณแฟนคลับที่แบบว่าติดตามคพ่อมาตั้งแต่ทุกคนอาจจะแบบไม่แต่วัยรุ่นจนถึงอายุมากบางทีก็บางทีที่ไลฟ์ที่ต่อถึงเนี้ยก็จะมาคอมเมนต์แล้ขอแสดงความเสียใจด,ยยด้วยคิดถึงคุณพ่อมากนะครับก็อยากขอบคุณมากๆที่ที่ยังคิดถึงคุณพอ่อคิดถึงผลงานคุณพ่อแล้วก็คิดถึงความความสุขที่คุณพ่อความมันที่คุณพ่อทำหนังแล้วก็อให้ประชาชนทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ